สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ <coughs> สวัสดีวันทำงาน สวัสดีวันจันทร์สำหรับทุกๆคน วันนี้ไปทำงานกันแล้วใช่ไหม เมื่อวานนี้สองวันอาจารย์หายไปนะคะ ติดภารกิจนิดหน่อยมา คิดถึงกันหรือเปล่า เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะจ๊ะ ไปกันที่เดือนกรกฎาคมแล้วนะจ๊ะ มาเรามาดูกันสิว่าชีวิตรักการงานการเงิน และชีวิตโดยรวมของคุณจะเป็นเช่นไรมากันที่วัน วันนะคะ ยังขาดอีกสามวันใช่ไหมอ่ะ มากันที่วันพฤหัสบดี มาดูสิว่าการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ อ่ะ โอเค ไพ่ใบแรก โอ้ ไพ่ดีนี่ มองถึงครอบครัว มีเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัว มองถึงความสุขในครอบครัว การวางแผนชีวิตครอบครัว หรือครอบครัวกลับมาเป็นหนึ่ง กลับมารักกันเดิมๆ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง ความโศกที่เคยหายไปจะได้กลับคืนมานะคะ บางคนมีพ่อแม่พี่น้องจะได้รวมตัวกันเป็นหมู่คณะ มีข่าวดีในเรื่องของญาติพี่น้อง มองถึงครอบครัวทั้งนั้นเลยอ่ะ พระรหัสจ๋า นะจ๊ะ อ้าวโอเค ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญคุณมีสตางค์นะ ค่อนข้างชีวิต Queen ถือเหรียญเป็น เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีทรัพย์อยู่มากทีเดียว มากโขนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มองถึงคนมีสตางค์ คนมีสตางค์นะคะ การบริหารจัดการชีวิตค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังมีการบริหารจัดการกับชีวิต อืม วางแผนสำหรับชีวิต อืม หรือระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงละกัน ช่วงนี้อาจจะมีเหตุต้องเข้าโรงพยาบาล คุณมีพื้นฐานชีวิตที่แข็งแกร่งนะ มีสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพ อ่า การงานเนี่ย ช่วงนี้การงานก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ การบริหารจัดการใดๆก็ตามคุณเป็นมืออาชีพอยู่นะ ทำงานมานานเออ นั่นแหละ คุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเร็วๆนี้ อาจจะได้งานใหม่งานเป็นลูกค้าเก่าๆที่เขาเคยหายไป หรือมีการนำเสนอราคาไปแล้ว ลูกค้าก็อาจจะเซ็นมานะคะ ความสำเร็จคุณอาจจะได้รับความสนับสนุนจากหลายฝ่าย ทั้งญาติผู้ใหญ่ ทั้งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น จังหวะดีๆค่ะ จังหวะดีๆมีผู้สนับสนุน เอ่อ ถ้าทำธุรกิจก็จะมีเงินก้อนเข้ามา เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือดิบดี ลักษณะแบบนั้น เงินล่ะรายได้มามีรายได้แบบคาดไม่ถึงเข้ามาค่ะ มีเงินพอจับจ่ายใช้สอยสบายตัวสบายตัวนะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะดูเหงาเหงาสักหน่อยนะ บางทีเบื่อเบื่อสักนิดหนึ่ง ช่วงนี้เนี่ยไปเกี่ยวพันกับเรื่องครอบครัวทั้งนั้นเลย อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง การบิวอินบ้าน การวางแผนกับครอบครัว การมีข่าวดีสำหรับคนในบ้าน หรือเด็กบุตรหลานบริวารทำให้คุณรู้สึก ดูดูดีชื่นอกชื่นใจนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางก็ได้ การเดินทาง การยกย้าย เดินทางไปต่างจังหวัด แต่อารมณ์ข้างในลึกๆมีความเซ็งอยู่เหมือนกัน อาจจะเบื่อครอบครัวก็ได้ เบื่อภาระที่แบกรับก็ได้ เบื่อกับการที่แบบมีคนมายืมตังค์บ้าง มีคนมายืมตังค์บ่อยๆ มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องรับภาระอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า หรือใครๆก็มุ่งหน้ามาหาเราหรือเปล่า อารมณ์นั้นไหม เกณฑ์ของการเดินทางก็ไปได้ดีนะคะ ไม่มีอะไร มีความแบบ มีความในใจอ่ะ มีความรู้สึกเซ็งๆเหนื่อยๆ เสียใจ เสียดาย อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คุณอาจจะมีการมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆ มีความท้าทายกับชีวิตหรือการเดินทางเนี่ย จะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังงานที่ดีนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น หรือช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการได้พบปะพูดคุยสังสรรค์กับญาติพี่น้อง มองถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่เคยมีความสุขร่วมกัน หรือได้ไปยังสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไป อืม เช่นบ้านบ้านก็ได้ ครอบครัวก็ได้ ความรู้สึกเก่าๆที่น่ายินดี เออ ไพ่ดูดีนะคะ เออ ไพ่ดูดี มีสิ่งที่น่าท้าทายมาให้ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ปรับอารมณ์หน่อยอ่ะ รู้สึก รู้สึกบางครั้งบางอย่างตัดสินใจ บาง บางทีกำลังคิดในเรื่องของการตัดสินใจ คุณกำลังคิดว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจ กำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วการตัดสินใจนั้นนะมันถูกไหม การตัดสินใจถูกไหม จะช่วยไม่ช่วย จะตัดสินใจแบบนี้ดีไหม จะยังลังเลกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ยังลังเลอยู่ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะรู้สึกถึงการที่จะช่วยอะไรกับใครสักคนไป แล้วก็ มันไม่ได้อะไรตอบแทนมาเป็นรูปธรรมเลยก็ได้ อาจจะช่วยไปแล้วแล้วมันไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสียใจตรงจุดนั้นก็ได้ เสียใจในสิ่งที่ผ่านมา หรือลังเลกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังแล้วเสียใจ บางทีมันเป็นอดีตไปแล้ว ตัดสินใจไปแล้วช่วยไปแล้วก็ผ่านๆเลยไปค่ะ ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะ ใจนี่ <coughs> จะทำให้คุณรู้สึกดีได้ทุกอย่างหรอกนะจ๊ะ จะมีเรื่องผิดหวังบางอย่าง มันอาจจะมีเรื่องผิดหวัง มีเรื่องเสียใจ มีเรื่องทุกข์ร้อนใจ มันเป็นทุกข์ๆเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันเป็นความทุกข์เล็กๆน้อยๆ อาจจะมีข่าวร้ายเกี่ยวกับสัตว์ ข่าวร้ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือลูกจ้างลูกน้อง หรือได้รับการพัดพรากจากใครบางคนพัดพรากชั่วคราว อาจจะสูญเสียลูกน้อง ลูกน้องมือดี อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ก็มีบ้าง อาจจะมีบ้างในความรู้สึกของคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะสับสน มีความรู้สึกไม่ลงตัวในหลายๆอย่าง โอเคไหม จริงๆลึกๆในใจอ่ะ ไพ่รวมๆคุณมีความสุขดี แต่มันก็มีเรื่องรบกวนจิตใจบ้าง อืม อืม ไพ่ของความรัก ความรู้สึกเก่าๆในด้านความรักค่ะ บางคนที่เลิกกันไป ที่เคยเป็นครอบครัวกันก็จะกลับมาได้คืนดีกัน หรือจะมีข่าวดีบางคนในเรื่องของการแต่งงาน การวางแผนสำหรับชีวิต วางแผนเสร็จแล้วจะกลับไปอยู่บ้านเก่าบ้านเกิดจะย้ายไปอยู่ไหนกัน อารมณ์ประมาณนี้ความรักนะ แต่คุณเริ่มไม่แน่ใจในการตัดสินใจอย่างที่บอก เหมือนคุณนะตัดสินใจอะไรไปแล้ว แต่เกิดความไม่แน่ใจ กับ กับบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็รู้สึกตื่นเต้นกับ กับสิ่งใหม่ๆอยู่ เอ่อกำลังมอง มองความมี passion กับสิ่งใหม่อยู่นะคะ ความรักเนี่ยอาจจะเป็นรักเก่าคนรักเก่ากลับคืนมา และเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะให้โอกาสเขาดีไหม เราควรจะเดินจากไป เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำให้เราเสียใจมากๆเลยนะ เราก็เลยคิดว่าเราควรจะเดินไปข้างหน้ามากกว่าการที่จะกลับถอยหลังไปเพื่อให้โอกาสคนคนนั้นหรือเปล่า อารมณ์นี้นะคะ หรือบางคนบางทียังคิดว่าจะให้โอกาสคนคนนั้นดีไหม โอกาสนั้น มัน มันเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคุณเหมือนกันนะว่าเราการตัดสินใจของเราเราจะผิดพลาดในการตัดสินใจหรือเปล่า นะจ๊ะ อ่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมคะ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหม ความรัก มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือช่วงนี้มีคนมายืมตังค์ป่ะ มีคนมาขอยืมความช่วยเหลือ คุณเป็นคนใจบุญนะ ก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าตอนนี้อาจจะถ้ามาช่วย ถ้ามาขอให้ช่วยเรื่องเงินเนี่ย ก็อาจจะปฏิเสธได้เหมือนกันในบางครั้ง ความรักเนี่ย คุณอาจจะมีความรักให้ใครสักคนอยู่แล้ว แต่คุณไม่ได้รีบร้อน คุณไปได้เรื่อยๆกับความรักค่ะ แล้วก็บางคนมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูเขาคนนั้นของคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ถ้าคุณมีคนรักอยู่เขาคิดยังไงกับคุณบางคนต้องเลิกกันแล้วนะมองถึงความสัมพันธ์ที่อยู่ตัวคนเดียวดีกว่า ไม่อยากเอาใจลงไปเล่นกับใครค่ะรู้สึกถึงความผิดหวังความเสียใจแล้วก็เสียเวลาในความสัมพันธ์นั้นๆคุณอาจจะไม่อยากเข้าไปยุ่งอาจจะกลับมารักตัวเองใครที่เขามาขอโอกาสคุณอาจจะไม่ให้ด้วย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อคุณมีความรักบางคนขาดทะเบียนสมรสอยู่บางคนก็มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปบางคนก็มีความเครียดคุณต้องตัดสินใจค่ะ keyword ของคุณในเรื่องของความรักบางทีคุณต้องตัดสินใจว่า จะเดินไปต่อหรือจะกลับไปที่อยู่หลุมเดิมหลุมเดิมหลุมดำนั้นๆแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้มีความสุขมากเท่าที่ควร คุณอาจจะตัดใจตัดบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจ อย่างมันมองอาการเหมือนคนที่เลือกกลับไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้มีความสุข แต่ไม่กลับไปก็ทุกข์อยู่ดีเหมือนเหมือนทำอะไรไม่ได้อะทำก็มีความสุขไม่ทำก็มีความไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออน้ำท่วมปากอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะ ต้องทนกับสิ่งที่เป็นอยู่ ความรักนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะมันจะเป็นยังไงต่อไป มันก็จะมีความสุขร่วมกันได้ถ้าไม่ทะเลาะกันอะ ถ้าไม่ทะเลาะกันเกิดความหึงหวงกันเกิดความคิดที่ผิดแผกแตกต่าง เอาเอาในแง่ของคนบางคนก่อนนะ ในแง่ของคนบางคนถ้าเป็นคนรักเก่ามาขอคืนดีเนี่ยถามว่าไปกันได้ไหมก็มองถึงความสัมพันธ์ที่ยังให้โอกาสต่อกันได้มันเป็นความสุขของคุณแหละแต่ว่าแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่คุณก็รู้ว่าสิ่งเก่าๆที่มันเคยได้รับบางคนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดว่าการเริ่มต้นใหม่อย่าคาดหวังอย่าคาดเดาอะไรมากมันอาจจะคาดเดาไม่ได้เลยก็ได้อารมณ์นั้น นะจ๊ะอืม ในคนบางคนอาจจะทะเลาะกับแฟนนะแล้วก็แยกย้ายเพราะความหึงหวง เพราะความต้องการของอีกฝ่ายเพราะทัศนคติที่ไม่ตรงกัน อ่ะ เขารักคุณไหม เขารักคุณไหม คุณคือ The Empress ค่ะรักไหมเหรอ มันเป็นความรักที่มันเป็นความรักที่เกื้อหนุนกันอะเออคุณเป็นคน support กันไหมคุณเป็นสายเปย์หรือเปล่าถ้าคุณมีสตางค์นะถ้าคุณมีสตางค์นะเขาก็อยู่กับคุณเพราะเงินเพราะผลประโยชน์เพราะอยู่แล้วสบายดีอยู่แล้วดีเพราะดูคุณมีสตางค์มากมายเขาอยู่เพราะชาญฉลาดรักไหมผลประโยชน์ ผลประโยชน์ค่ะอืม อ่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาก็ไม่ happy กับการที่อยู่ตรงนี้นักนะ แต่ว่าเขาต้องอยู่ค่ะ คุณของคนอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือว่าเคยรักกันมานาน เคยมีความสุขร่วมกัน แต่ดูมันมีคนเจ็บป่วยอยู่ในนี้ไหม ระวังเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยนะ การล้มหมอนนอนเสื่อมีความเจ็บป่วยไม่สบายกายไม่สบายใจ ไขข้อกระดูก เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย บางคนต้องเข้าโรงพยาบาลนะ ระวังด้วย ถามว่าเขามีความสุขไหม เขาก็ไปไหนไม่ได้ไหม เขาต้องรออะไรบางสิ่งบางอย่าง รออดทน ก็ ก็ ก็คิดยังไง ก็อยู่ไป อยู่แบบนี้แหละ คุณอาจจะเป็นคู่กันค่ะ คุณอาจจะเป็นคู่กันรักมันไม่ได้สมหวังทุกๆอย่าง แต่มันเป็นความรักที่สามารถจะจะอยู่กันไปแบบยั่งยืนและถาวรได้ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ